เอาล่ะพวกมนุษย์หน้าโง่ทั้งหลาย เดี๋ยววันนี้ข้าจะมาแสดงพลังของข้าให้ดู ว่าพลังของข้านั้น แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล <laughs> จงดูนี่ให้ดี พลังของข้าซูเปอร์โนวายังไงล่ะ <laughs> เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ และวันนี้จะมารีวิวตัวละครของ Cooler Final Form นะครับ สีเหลือง และก็ EZA ด้วยนะครับ เพราะว่าทางเซล จี บี เนี่ย ได้ปล่อย EZA Cooler พี เอส วาย มาแล้วนะครับ ก็เป็นตัว EZA ลีกสีรองสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อไปเป็นของโกคูไซยะสามอันนี้ ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ไปลองเล่นนะครับ ว่ามันเก่งขนาดไหนมาก่อนนะครับอันนี้คือเป็น first time ครั้งแรก แต่ก็พอรู้แหละว่าตัวมันเองอ่ะมันเก่งมากหลัง EZA เพราะว่ารู้มาจากเอ่อพวกกลุ่มอะไรอย่างนี้ รู้จักเพื่อนรู้จักคลิปต่างๆนานาก็ว่าไป เพราะว่าตัวมาในเซิร์ฟ Japan นานแล้วนะครับ ซึ่งมันเก่งขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยววันนี้มาลองเล่นกันนะครับ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีการปลดเส้นทางเพิ่มนะ ได้มาแค่ตัวเดียวเดียวๆเลยฮะ ก็แอบเสียดายเหมือนกัน เพราะว่าผมแบบผมคิดว่าตัวมันเองอ่ะต้องพึ่งการปลดเส้นทางถึงจะเก่งเว้ย ถ้าไม่ปลดเส้นทางมันจะมันจะตี critical ไม่ได้มันเลยจะเสียเรื่อง damage ไปแต่ไม่เป็นไร เรามาลองเล่นแบบว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้อัพลิงก์มานะ ผมไปอัพลิงก์เตรียมมาแล้วนะครับ นี่เวลสิบทุกลิงก์เลยนะ ก็บอกเลยว่าขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะคูลเลอร์ พี เอส วาย ตัวเนี้ยเป็นตัวละครตัวร้ายที่มี link set ดีมากๆนะครับผม คือมันลิงก์เข้ากับทีมมันเองโคตรๆเลยเว้ย มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมตัวมันเองอ่ะมันถึงมี damage ที่แรงนะครับ นี่คือหน้าตาของมัน แบบไม่ปลดเส้นทาง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ EZA status ก็ถือว่าสูงอยู่นะฮะ เอช พี หมื่นหกพัน เอ ที เค หมื่นหกพัน Defense แปดพัน นะครับผม นี่ขนาด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยดูสวยงามมากเลย <laughs> เอ ที เค ตั้ง หมื่นหกพัน เนี่ย เยอะนะ เออเนี่ยผู้นำแน่นอนนะตัวร้ายสีเหลืองนะครับคีบวกสามร้อยสามสิบ แล้วก็ตัวดีสีเหลืองคีบวกสาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาไปนำในด่าน วี ดี ยู ซี ได้เนาะ ถ้าไม่ตายหลังจากการ EZA นะครับ ตี Immense Damage แล้วก็ลด Defense แบบ Massively Lower Defense ลด Defense แบบมหาศาลนะครับ เป็นการลดเกราะที่เยอะสุดแล้วในในเกมนี้นะครับ เอฟเฟกของ Massively Lower Defense เนี่ย Passive นะครับ มี เอ ที เค Defense มาให้ตั้งต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะทำการโจมตีเบิ้ลธรรมดาหนึ่งครั้ง ซึ่งมีโอกาสติดเป็นแบบไม้ตายด้วยนะครับ ก็คือตีธรรมดาไปก่อนหนึ่งครั้ง แต่ว่าจะมีโอกาสที่จะติดเป็นกลายเป็นว่ามันจะติดเป็นไม้ตายแทนนะครับ เป็นโอกาสแบบ medium chance สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ แล้วก็จะบวก เอ ที เค Defense แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อการโจมตีที่เราโจมตีไปหนึ่งครั้ง สูงสุดคือบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือยิ่งตีบ่อยเนี่ย มันยิ่งบวกเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense ขึ้นเรื่อยๆทีละ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม passive จากที่ดูมาก็เหมือนจะดูเรียบง่าย ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก แต่เอาจริงอย่าดูถูกนะครับ มันเก่งขึ้นเยอะ ในแง่ damage กับแง่ป้องกันเนี่ยมันแรงขึ้นเยอะเลย แล้วบวกกับว่าองค์ประกอบของมันเองมันก็คือสามารถตีเบิ้ลได้ไง คูลเลอร์จะมีเสน่ห์ในการตีเบิ้ลได้นะครับ คูลเลอร์เนี่ย พวกคูลเลอร์ Final Form มันสามารถตีเบิ้ลได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็คือยังคงตีเบิ้ลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คือตัวมันเองมันตีแรงมากอะ่ะ และมันตีเบิ้ลได้สูงสุดถึงสองครั้งก็คือตีสามครั้งใน turn เดียวอะครับ มันถือว่าดูดีนะ เออ ข้อเสียอย่างเดียวคือต้องปลดเส้นทางเพื่อเอา critical มาเพิ่ม ไม่งั้น damage ไม่พอแน่นอนนะครับผม นะ คือแน่ๆแหละตัวเลข damage อะเยอะแน่นอนเว้ย แต่ว่าเวลาตีจริงๆอะมันจะตีเข้าไหมก็อีกเรื่องหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าด่านเป็นด่านอะไรด้วยนะครับผมดังนั้นผมเลยคิดว่าต้องมี critical มาให้มันหน่อยให้มีโอกาสในการติดสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยังดี อันนี้ผมมีแค่เวลสองเองนะฮะไม่ได้บทเส้นทางใส่ skill off มานิดหน่อยนะครับผม อืม ก็แอบเสียดาย ส่วน category ก็มีอยู่ให้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ หลักๆ คือเป็นพวกทีมตัวร้ายตัวเต็งอะแหละ พวกทีมคูลเลอร์แดง ทีมอะไรอย่างเงี้ย ทีมพวกตัวละครตัวร้ายเนี่ยคูลเลอร์มันติดเป็น top top แน่นอนนะครับผมนะ อืม นั่นแหละ ก็หมดแล้วนะครับ เป็นตัวละครหลีกสีที่ passive แม่งสั้นๆ ง่ายๆมากนะ แต่เอาจริงมันเก่งมากๆด้วยเช่นกันอ่ะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับผมนะสำหรับคูลเลอร์ของผมเอง ลิงก์สิบไม่ปลดเส้นทางนะครับ ไป let's go มาฮะคูลเลอร์เราโผล่มานะครับ อันนี้เป็น turn แรกของเขานะครับ มาดูซิว่าพลังของเขาจะไร้เทียมทานขนาดไหนนะครับผมนะ <laughs> นะ มา turn แรกมี support เป็นคูลเลอร์เหล็กนะครับ เป็น metal คูลเลอร์มา support ให้เนาะ อ่า ลิงก์กับฟรีเซอร์นั่งยานด้วย ลิงก์ดีมาก คือต้องบอกก่อนว่าไอ้คูลเลอร์เหลืองเนี่ยมี link set ที่ดี และเนื่องจากที่มัน link set ดีแหละ มันเลยสามารถทำลิงก์ได้ง่ายมากอะ่ะ คือขอแค่มันยืนคู่กับพวกคูลเลอร์กับฟรีเซอร์อย่างเงี้ย จะเป็นฟรีเซอร์ร่างไหนก็แล้วแต่นะ ฟรีเซอร์ร่างนั่งยานร่างแรกร่างสองร่างสามร่างสี่เนี่ย มันก็สามารถทำให้ลิงก์ของคูลเลอร์เนี่ยเด้งมาแบบเนี่ยเก็บ full link ได้แล้วอะ่ะ แล้วคือยิ่งลิงก์กับคูลเลอร์แดงนะแม่งยิ่งแบบง่ายเลยอะ <laughs> คือของแค่อยู่กับพวกคูลเลอร์พวกฟรีเซอร์เนี่ยมันทำลิงก์ได้โคตรง่ายนะเห็นไหมลิงก์เกือบเต็มนะครับผมถือว่าดีมากๆนะครับผมนะก็มานะฮะ defense turn แรกเท่าไหร่ defense หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับ อันนี้คือเกือบแสนห้านะนี่นี่คือ turn แรก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่บวกเส้นทางเพิ่มนะครับ มี support นะครับผม เปิดมา turn แรกก็เกือบแสนห้าไปแล้วนะฮะ ถือว่าไม่เลวเลยนะ ทีนี้มาดู damage ว่า damage เนี่ยภายใน turn แรกมันจะทำได้ดีขนาดไหนนะ สำหรับตัวละครแบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage สองล้านแปดแสน ไม่เลวนะฮะ ไม่แย่เลย เมื่อก่อนนี่ทำได้สองล้านแปดนี่ทำยากมาก เมื่อก่อนตัวมันเองมันมันไม่ได้ EZA มันมี status น้อยด้วย แล้วก็ passive บวก เอ ที เค Defense มาให้น้อยด้วยก็เลย กว่าจะตีขึ้นหลักสองล้านนี่คือคูลเลอร์แม่งทำได้ได้ยากมาก พอ EZA นี่คือทำง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อกี้คือเปิดมา turn แรกของเขานะครับ เพราะว่ายิ่งคูลเลอร์โจมตีบ่อยเท่าไหร่อ่ะมันจะยิ่งบวก เอ ที เค Defense เด้งไปขึ้นทีละ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ตกต่อการตีหนึ่งครั้งอ่ะแหละนะ ก็คือจะให้เต็ม passive ต้องตีครบสิบครั้ง เมื่อกี้ผมตีไปสองครั้งมั้ง ก็คือได้ passive มาสองครั้งแหละนะครับผม นะ เป็นตัวที่ว่ายิ่งตีบ่อยมันยิ่งเก่ง นะครับผม ซึ่งสำหรับการเปิดมา turn แรกก็ตีหลักสองล้านเกือบสามล้านแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ เออ คิดว่าช่วง late game น่าทำหลัก สี่ล้านได้อยู่เหมือนกันนะครับ สี่ล้านนะเผื่อได้ถึงห้าล้านก็ว่าได้ นะฮะ เพราะว่า passive มันในช่วงหลังอ่ะ มันมันนับเป็น passive ช่วงสองไง เลยมีเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense เด้งมาไวกว่าที่เราคิดไว้เยอะ ไม่ใช่ไวดิ เด้งมาเยอะกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับ Defense turn นี้นะครับ หลังจากตีไปแล้วสองครั้งจาก turn เมื่อกี้จะเด้งมาเท่าไหร่ Defense หนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับผม ตีแค่สองรอบเท่านั้นนะครับ ถือว่า ขึ้นมาเยอะเลยแหละ เพราะอันนี้คือตีแค่สองรอบอะ passive มันต้องตีครบตั้งสิบรอบนะ อันนี้ตีแค่สองรอบเท่านั้นนะ ถือว่าเด้งไวอยู่นะเนี่ย defense ถือว่าเด้งมาไว ส่วน damage เนี่ย เด้งมาขนาดไหนไม่รู้เหมือนกันมาลองดูนะฮะ damage ของคูลเลอร์เหลือง คูลเลอร์แดงติดเบิ้ลว่ะ สี่ล้านหนึ่งจากคูลเลอร์เหลืองนะครับ หลังจากตีไปแค่สองครั้งเท่านั้น โอ้โห เมื่อกี้ผมยังบอกเลยว่าน่าจะทำหลัก <laughs> โอ้โห เบิ้ลอีกทีนึง <laughs> ตีสามรอบ เมื่อกี้กำลังบอกเลยว่าน่าจะทำช่วง late game น่าจะสามารถทำหลักสี่ล้านได้ง่าย อันนี้ไม่ต้อง late game หรอก แค่ turn สองมันโผล่มา มันก็ตีหลักสี่ล้านกว่าแล้วเนี่ย สี่ล้านครึ่งเนี่ย โอ้โห turn เมื่อกี้เราตีไปสามรอบนะสามรอบสี่รอบห้ารอบ เราตีได้ห้ารอบแล้ว ขาดอีกแค่ห้ารอบ เรามาครึ่งทางแล้วนะครับผม นะ ก็เอาจริงถือว่า passive มันก็ไม่ได้บิวยากนะเว้ย ถ้ามันยิ่งติดเบิ้ลบ่อยอ่ะ มันจะยิ่งทำให้ passive มันเด้งขึ้นไวจะมันมันจะได้ยิ่งเต็มขึ้นไวไงเออ ดังนั้นก็คือต้องอาจจะมีดวงในการผสมด้วยว่ามันจะเก่งเต็มที่ได้ไวไหม นะครับ แต่เอาจริงมันก็มันก็ไม่ได้ช้ามากนะ คือมันจะบิวให้เต็มมันมันคงไม่ถึงช่วง late game อะ เพราะว่ามันตีเบิ้ลอยู่แล้วหนึ่งครั้งแน่ๆจาก passive นะครับ ถ้าคุณตีเบิ้ลได้สองครั้งนี่ก็จะทำให้ passive มันเด้งขึ้นไวมากๆเลยนะ turn หนึ่งก็ตีสามครั้ง วนมาแค่สามสี่ turn ก็ครบ passive แล้วนะครับ ง่ายๆเลย ก็ถือว่าสุดยอดมากนะฮะ เดี๋ยว turn หน้า damage จะทำขึ้นหลักห้าล้านหรือเปล่าวะ <laughs> เมื่อกี้มันก็สี่ล้านหกนะเมื่อกี้ turn สองเท่านั้นนะฮะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย มา turn นี้ turn นี้ก็มี support เหมือนเดิมนะครับ support จากทาเลสด้วย อ่า บอกเลยว่ามีเรื่องแน่ๆ หลังจากตีไปแล้วนะครับประมาณห้ารอบเนี่ย defense เด้งมาแสนเก้า อันนี้ที่มันยังแสนเก้าเท่า turn เมื่อกี้ เพราะว่า turn เมื่อกี้มัน support defense มาให้ไง อันนี้คือ turn นี้ไม่ได้มี support defense มาให้ใช่ไหม ก็เลยอาจจะถึกน้อยกว่า turn เมื่อกี้ แต่ก็เท่ากับ turn เมื่อกี้เลยแหละ เพราะว่าเรา build passive มามากกว่า turn เมื่อกี้นะครับผมนะแสนเก้า defense กับสองแสนแต่เอาจริงในแง่ป้องกันมันอ่ะ มันไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นเว้ย defense ขั้นหลักแสนกว่าสองแสนเนี่ยมันยังไม่พอในการแทงหนันนั้นยากแน่นอนนะครับผมนะ ถ้าเราเจอตัวละครที่เราชนะทางธาตุยังพอว่าไปอย่าง แต่ว่าถ้าเราเล่นด่านยากๆเนี่ยนะครับ defense ขั้นหลักแสนเก้าสองแสนเนี่ยมันยังไว้ใจไม่ได้นะครับ ต้องใช้เทมช่วยก่อนนะถึงสามารถที่จะพอรับได้เลยอย่างนั้นนะครับ ต้องยอมรับแหละว่าสมัยเนี้ยมันแค่สองแสน defense เนี่ยมันยังไม่พอจริงเว้ยนะแล้วบวกกับคูลเลอร์เหลืองนี่คือไม่ได้มี passive ในการตัด damage หรืออะไรนะฮะ มันเป็นแค่ตัวเลข defense เฉยๆไง ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นมีการติดการ์ดก็ไม่ได้มีนะฮะ ตัด damage ก็ไม่ได้มีก็เลยอาจจะเบาหน่อย อาจจะโดนแรงนะครับผม อืม เมื่อกี้ห้าล้านหนึ่งนะฮะ เห็นอยู่นะ เบิ้ลแปดแสน เบิ้ลธรรมดาแปดแสน ผมว่าถ้า build passive เต็มเบิ้ลธรรมดาแม่งตีหลักล้านเนี่ยเลยวะ น่าจะถึงหลักล้านเลยนะเนี่ย เบิ้ลธรรมดานะครับผม สุดยอดมากเลย คือถ้าคุณดวงดีและคุณ build passive มาเยอะมากๆอ่ะ โตแม่งโคตร โอ พี อ่ะ อย่าลืมว่ามันสามารถตีได้สามครั้งภายในหนึ่ง turn นะครับ แล้วคือลองคิดสภาพตอน late game อ่ะ นี่ขนาด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันยังตีหลักห้าล้านได้นะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ passive ยังบิวไม่เต็มเลยครับผม ตีหลักห้าล้าน ลองคิดสภาพแบบทำ passive ทุกอย่างครบแล้วอ่ะ ปลดเส้นทางครบแล้วแบบว่ามันตีสามรอบมันจะไม่ระเบิดโลกเลยเหรอวะ แล้วไม่อยากคิดสภาพตอนมัน critical นะฮะ โอ้โห น่าเป็นตัวละครที่แบบละลายบอสได้ไวมากอะ่ะ เป็นตัวละครละลายบอสของบอสสีเหลือง เอ้ยไม่ใช่สีเหลืองนี่สีม่วง คือของถ้าคูลเลอร์เจอสีม่วงเนี่ยคูลเลอร์แม่งจะโอ้โหทำลายแม่งให้ตายแบบทันทีเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวลองเจอ phase ของ ยู ไอ ม่วงอะน่าจะรู้ว่ามันจะทำลายได้ไวขนาดไหนนะครับผม ผมว่านะคูลเลอร์แม่งคือผู้ทำลายบอสตัวละครสีม่วงแน่นอนเลยวะ แน่ๆแหละแม่งตีแรงเว้ย แต่ถ้าแม่งเบิ้ลได้เนี่ยแม่งจะสุดยอดมากจริงบอกเลย รอบนี้นะครับเรามี passive ประมาณเจ็ดรอบนะยังไม่เต็มที่นะครับผมอันนี้ก็ support หนึ่งตัวจากคูลเลอร์แดงเช่นเดิมนะฮะ defense defense เด้งมาหลัก สองแสนหนึ่ง แล้วนะครับผมก็เด้งมาเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้ว ผมว่าถ้าบิวเต็มคงประมาณหลัก สองแสน กว่าแน่นอน สองแสนสาม ทำนองนี้แหละไม่น่าจะเกิน สามแสน นะครับเพราะว่านี่มันเริ่มตันแล้วไง มันเริ่มเต็มที่ของมันแล้วนะครับเรื่องป้องกันก็ใกล้เต็มที่ทุกทีแล้วนะครับ ขอใช้เทียมกันก่อนแล้วกันไม่งั้นนี่ก็ ด้านหลังนี่โดนแรงแน่นอนนะครับผมกันไว้ก่อนนะฮะโอเค นะ มา passive รอบที่เจ็ดนะครับผม defense สองแสน damage เท่าไหร่สี่ล้านเก้าไม่เลวนะ sup ตัวเดียวลิงก์กับคูลเลอร์แดงร่างแรกอืม เบิ้ลอีกฮะโอ้โหเบิ้ลห้าล้าน นี้ตีรอบที่เก้านะครับผมอืม อีกรอบไหม <laughs> เฮ้ยตัวมันดูก็รู้ว่าตัวแม่งเก่งอ่ะเก่งแบบง่ายๆด้วยอ่ะเออใช้ดวงนิดหน่อยอ่ะถ้าติด passive ติดเบิ้ลแม่งจะโคตรเก่งเลย ไม้ตายเข้ามาไม่เข้านะฮะ เพราะว่าเรามี item ป้องกัน <laughs> turn นี้นะครับเรามี passive ขึ้นมาอยู่รอบที่เก้าและใกล้เต็มที่แล้วนะแล้วก็มีกลับกันเนี่ย มี support จากคูลเลอร์แดงสองตัวด้วยนะครับ defense เท่าไหร่ สองแสนหกอุ้ย ทำไมเด้งมาไกลจังอะลูกเอ้ย <laughs> double support นะครับผม support สองตัว defense แม่งเด้งมาสองแสนครึ่งอะ จากเมื่อกี้แค่สองแสนสองอะไรอย่างงี้เองนะ เด้งมาไกลเลยนะฮะ มา อีกแค่รอบเดียวเท่านั้นคูลเลอร์อีกแค่รอบเดียวจะเต็ม passive แล้วเว้ยคูลเลอร์เอ้ย นะครับผมก็เดี๋ยว กันกันแล้วกันนะฮะอันตราย อันตรายตรงคูลเลอร์เหลืองแหละฮะเจอบอสสีแดงนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันตอนนี้นะครับขอใช้เทมกันไปก่อนแล้วกัน นะ มาดูกันว่าตอนนี้นะครับ passive ใกล้เต็มที่แล้วนะครับ support สองตัว damage จะขนาดไหนกันเชียวนะฮะ แต่เมื่อกี้นี้ก็ปาไปหลักห้าล้านแล้วนะ อืม หกล้านหนึ่งเชดโด no limit ว่ะ ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยนี่ไงเบิ้ลหกล้านสาม อันนี้คือเต็ม passive ตีครบสิบรอบเลยนะครับผม ประมาณหกล้านอ่ะเออแรงอ่ะ <laughs> แรงมาก คือขอแค่มี critical อ่ะรู้เรื่องแน่ๆเว้ย ห้าล้าน critical ก็ว่าแรงอ่ะนี่มันตีขึ้นหลักหกล้านแล้วอ่ะ นี่แหละครับที่ผมเสียดายตรงคือเสียดายตรงนี้แหละคือผมไม่มี critical มาให้มันไง มันก็เลยเวลาเจอด่านสีแดงหรือว่าเจอด่านที่บอสมันเกาะเยอะมากๆเนี่ย มันตีไม่เข้าเว้ยเออ ถ้ามันตีหกล้านแล้ว critical นะโอ้โหผมฟินตัวแตกแน่ๆตีหกล้านหนึ่งทีเบิ้ลอีกหกล้านอะไรเงี้ยโอ้โห เป็นการรีด damage แบบโคตรเยอะนะตีทีละหกล้านเนี่ยสุดยอดมากนะ แล้วนี่คือแบบผมไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่มนะผมอัพแค่ลิงก์เวลสิบอะ Passive เต็มแม่งก็หลักหกล้านนะเว้ยมันไม่ใช่น้อยๆนะหกล้านเนี่ยฮะ สุดยอดจริงๆครับผม ซึ่งก็ถือว่าแลกกับระยะเวลาที่เราเก็บ passive มาก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะเพราะว่า passive มันไม่ได้เก็บนานด้วยนะฮะ ที่เห็นมาถึงช่วง phase ไอ้ ยู ไอ โกคูผมดำนี่คือเรามาเร็วมากกว่า เรามาถึง turn ที่สิบเองนะ ทีมมันแข็งแกร่งไงก็เลยมาไวหน่อย แต่เอาจริงมันมันเก็บ stack passive ได้ไม่ไม่ได้ช้าเกินไปนะฮะ ช่วงกลางเกมนี่คือเริ่มเริ่มใกล้เต็ม passive คูลเลอร์เหลืองแหละ มันจะเต็มช่วงประมาณช่วงกลางเกมถึงช่วงแบบเริ่มต้น late game อ่ะจะเริ่มเต็มแล้วนะครับ แล้วยิ่งถ้าคุณดวงดีระหว่างทางถ้าคุณติดเบิ้ลจากกระดานบ่อยมันจะยิ่งเก็บ passive ได้ไวมากเลย นะ แล้วแม่งอย่างที่เห็นน่ะพอเก็บเต็มแล้วแม่งโคตรระเบิดอ่ะโคตรเก่งเลยฮะ มาครับรอบนี้นะครับเรามี support สองตัวเช่นเดิมนะครับมีกับคูลเลอร์เหล็กเหมือนเดิม นะ support defense เยอะหน่อยแหละ defense เท่าไหร่ดูกัน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน <laughs> ตอนแรกกูสาคิดว่าไม่ถึงสามแสนอันนี้แม่งเฉียดถึงว่ะ มันขาดแค่สามร้อยเองอ่ะจะถึงจะถึงสามแสนแล้วอ่ะโอ้โห สุดยอดนะ สุดยอดมากเว้ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันไปได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นะฮะ นี่คือส่วนหนึ่งจากความเก่งของมันเนี่ยมาจากเรื่องลิงก์เลยนะเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องลิงก์แม่งสำคัญมาก ความเก่งของมันก็คือมาจากเรื่องลิงก์เนี่ยส่วนสำคัญเลยเว้ย นะ เพราะลิงก์แม่งไงแหละลิงก์แม่งดีเว้ยแล้วแม่งตัวแม่งเองมันก็ดีอยู่แล้วแม่งโคตรดีเข้าไปใหญ่เลยฮะนี่แหละครับนี่คือตัวอย่างของตัวละครที่มี skill ที่ดีแล้วก็ลิงก์ที่ดีด้วยนะครับผม แม่งก็กลายเป็นว่าเป็นตัวละครที่สุดยอดมากๆหนึ่งตัวละครเลยตัวเนี้ยนะสุดยอดมาก ขาดอย่างเดียวเสียอย่างเดียวคือต้องมี critical น่ะถึงจะสามารถครบแหละ ขอแค่มี critical คือแม่งจะแบบสบายอ่ะ นะมาครับผม เจอกับ ยู ไอ ผมงอกและสีม่วงด้วยเนี่ย คูลเลอร์เหรียญจะได้สามารถตีเข้าหน่อยนะเป็นตัวละครที่เราชนะทางธาตุด้วยนะ หกล้านสามนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะโอ้โหตีสามล้านเบิร์นนี่หกล้านสามดูดิ ดูดิ แม่งตีสิบล้านกว่าแม่งตีสิบสองล้านแล้วนะเธอเนี่ยดูดิ โอ้โหมันจะไม่เวอร์ได้ยังไงดูสิ ตีคนเดียว ยู ไอ หายไปสี่หลอดแล้วผม คือบวกกับว่าตัวมันเองไม้ตายมันแบบมันลด defense แบบ massively lower defense น่ะ ทำให้ศัตรูมันเสียเกราะไปเยอะมากๆเว้ย เจอด่านที่มีเกราะเยอะแล้วเป็นสีม่วงนะโอ้โหเอาไม่อยู่หรอกนะครับเอาคูลเลอร์ไม่อยู่แน่นอนผมบอกเลยเอาไม่อยู่ นอกจากว่ามันจะกันลด defense นะนะอันนั้นเอาอยู่เหมือนกัน <laughs> เพราะด่านนี้มันไม่กันลด defense ไงด่านมันเก่าแล้วนะฮะผมก็เลยโดนแรงอย่างที่เห็นเลยแม่งโดนตบคนเดียวแม่งสี่หลอดอะโคตรแรงอะมาครับก็จบเกมนะครับด้วยคูลเลอร์เหลืองของเรานั่นเองนะฮะ ปิดท้าย turn นี้นะครับ defense สองแสนห้านะครับผม นี่แหละพอ build passive เต็มอะ defense จะตกประมาณประมาณสองแสนกว่า อันนี้คือหมายถึงตัวละครแบบไม่บดเส้นทางเพิ่มนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ damage หกล้านหกรอบนี้นะฮะแรงกว่าเมื่อกี้อีก <laughs> แม่งคือแบบมันคือสัตว์ร้ายนะครับมันคือฝันร้ายของตัวละครสีม่วงอ่ะ มันคือฝันร้ายของบอสสีม่วงอ่ะ <laughs> บอสสีม่วงนี่คือไม่อยากเจอแม่งเลย พอๆกันกับไอเบโต้เหลือง พี เอส วาย อ่ะเออบอสสีม่วงก็ไม่อยากเจอเหมือนกันไอเบโต้เหลืองเนี่ยแม่งก็โหดเหมือนกันพอๆกันเลยนะครับแต่ว่าเบโต้เหลืองนี่คือต้องพึ่งการติดเบิ้ลจากไม้ตายไง ซึ่งคูลเลอร์ต้องพึ่งเหมือนกันแต่ว่าคูลเลอร์มันมี damage ต่อการโจมตีไม้ตายมันแรงกว่าเบโต้เยอะเลยเว้ยแม่งตีไม่เห็นเหรอตีทีแม่งหกล้านห้าล้านแบบโอ้โหระเบิดระเบิดระเบ้อมาก นะครับซูเปอร์โนวาหนึ่งทีหกล้านสองทีหกล้านสามทีหกล้านโอ้โหยัดเข้าไปดิปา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 ปับปับปับแม่งหายหมดตายพอดีไม่เหลือหายหรอก <laughs> จุดหลักของตัวละครตรงนี้นะครับคือเรื่อง link set ที่โคตรจะเข้ากับใครก็ได้ครับของทีมตัวละครตัวร้ายพวกคูลเลอร์พวกฟรีเซอร์เนี่ยแม่งอยู่ด้วยกันสบายแล้วก็ damage ที่โคตรจะสูงเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสในการติดเบิ้ลที่พึ่งพาได้ส่วนหนึ่งนะครับอืมใช้ดวงหน่อยแต่ว่าถ้าติดเนี่ยจะดีมากเลย นะครับแต่ว่าจุดเสียคืออาจจะมีเรื่องความช้าในการบิวหน่อยมันมันจะไม่ได้เปิดมาแล้วเก่งเลยมันต้องใช้เวลาในการเก่งหน่อยนะครับผมมันไม่ได้เหมือนพวกโกคูสี่หรือว่าเบต้าสี่ที่เปิดมามันจะตีหลักหกล้านเจ็ดล้านเลยไม่ใช่ นะแต่ว่าคูลเลอร์ก็สามารถทำได้เพียงแค่ว่าต้องใช้เวลานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับช่วงกลางเกมถึงช่วง late game ก็สามารถทำได้แบบเผลอๆนะแม่งเหนือกว่าโกคูอีก เหนือกว่าพวกลิงสี่ EZA ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันจะใช้เวลาแค่นั้นเองนะครับผมนะแล้วก็เรื่องความถึกก็ถือว่าถึกอยู่นะอืม แบบว่าเป็นแง่ตัวเลข defense ถือว่าสูงเลยแหละแต่ว่าใช้งานจริงต้องระวังด้วยส่วนหนึ่งว่าเจบอสเป็นบอสสีอะไรบอสเป็นใครอะไรเงี้ยต้องระวังด้วยว่าด่านนั้นเป็นด่านอะไร damage ด่านมันแรงขนาดไหนนะครับก็ลองกะ ดูเองแล้วกันว่าด่านมันตีแรงใส่คูลเลอร์เข้าหรือเปล่านะครับผมนะก็ถือว่าโคตรจ้าบจริงๆนะครับตัวร้ายที่อมตะที่สุดในจักรวาลนะครับงั้นก็โอเคแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะถ้ามีใครอยากสอบถามอะไรคำถามตรงไหนงงอะไรก็สามารถถามผมมาได้เลยจะคอยตอบให้ตลอดนะครับงั้นก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายว้าว